สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐชานันท์ ฤทธิศาสตร์ค่ะ ID 1530202249 ค่ะ วันนี้จะมา present นะคะ เกี่ยวกับกระบวนการด้านข้อมูลการรับรู้และการเรียนรู้ของผู้บริโภคค่ะ กระบวนการรับรู้ด้านข้อมูลการรับรู้และการเรียนรู้ของผู้บริโภคนะคะ แบ่งออกเป็น 1 นะคะ การรับรู้ การเรียนรู้ค่ะ การเรียนรู้ก็จะแบ่งออกเป็นหลักการสร้างให้ผู้บริโภคเกิดความเรียนรู้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นการเสนอคู่ ด้านการตอกย้ำแล้วก็เสนอเน้นคู่สม่ำเสมอนะคะ ต่อไปก็คืออันที่ 2 การใช้ทฤษฎีของ ดัสลิตนะคะ ต่อมาก็คือการวางเงื่อนไขด้วย รางวัลค่ะ ต่อมาการเรียนรู้และเข้าใจค่ะ แบบ Monkey See Monkey Do นะคะ ต่อมาการเรียนรู้แบบสังเกตตัวแบบนะคะ ต่อมานะคะเรามารู้อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะจะเริ่มจากการสิ่งกระตุ้นค่ะ สิ่งกระตุ้นนะคะก็จะมี Sight and Intersight นะคะ Color ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการรับสัมผัสค่ะ การใส่ใจค่ะ การให้ความหมายค่ะ การจำค่ะ ทรงจำระลึกได้ค่ะ แล้วก็การใช้ประโยชน์นะคะ สิ่งกระตุ้นนะคะก็จะแยกออกมาเป็นอีกอย่างนึงคือ Gradient นะคะ ก็คือ ภาพหลังหรือว่าภาพพื้นหลังนะคะ ต่อมาก็เป็นหลักความใกล้ชิดค่ะ แล้วก็หลักความคล้ายคลึงนะคะ แล้วมาก็เป็นการติด ปรับต่อเติมให้สมบูรณ์ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ การสัมผัสนะคะ ก็จะมีนะคะ ระดับการเปลี่ยนแปลงหรือความต้องการที่ผู้บริโภคเพิ่มหรือแยกได้ค่ะ ค่ะ อันนี้คือ Mind Mapping นะคะ ที่เสนอขอจบการนำเสนอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ